สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทความดีๆจากคอลัมน์ทวนกระแสข่าวซึ่งเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรคอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับหยิบยกมาจากแนวหน้าฉบับวันอังคารที่สิบเก้ามีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสุทินพูดถึงเรื่องของนิตยสาร Times กับการสัมภาษณ์นายเศรษฐาทวีสิน ให้ชื่อว่าอย่างนี้ครับ Time ตั้งธงสื่ออะไรจากการสัมภาษณ์นายเศรษฐา เนื้อหาใจความในคุณสุทินเริ่มต้นบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมได้วิเคราะห์จากการที่วารสารไทม์ของอเมริกาเนี่ย ไปสัมภาษณ์พิเศษนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของไทย เพื่อเป็นรายงานหน้าหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ฮือฮากันไปแล้วครับตามประสาสื่อไทยที่มักจะไม่ได้อ่านรายละเอียดว่าความจริงแล้วเนี่ยสื่อต่างประเทศเขาตั้งธงที่จะรายงานข่าวชื่นชม หรือว่าจะเขียนข่าวทับถมประเทศไทยกันแน่ แต่ถ้าเกิดได้อ่านรายละเอียดในหัวข้อของการสนทนาเนี่ยนะครับจะพบว่าไทม์เนี่ยเขาตั้งธงเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าจะนำเสนอข้อครหาต่างๆในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือเรื่องกฎหมายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์หรือที่เราเรียกว่ากฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละครับ รวมถึงเรื่องที่นายเศรษฐาทวีสิน เชิญประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยมาเยือนประเทศไทยซึ่งเป็นเรื่องที่ขัดใจประเทศตะวันตกเหลือเกิน ที่ประเทศตะวันตกเนี่ยเขาใช้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนเนี่ยเป็นหุ่นเชิดรับหน้าการปะทะกันระหว่างนาโต้กับรัสเซียนะครับ นิตยสาร Times ซึ่งได้สัมภาษณ์พิเศษนายเศรษฐาเมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เริ่มต้นโปรยข่าวด้วยประเด็นเบาๆบอกว่านายเศรษฐาเนี่ยไม่ได้โกรธเทเลอร์สวิฟต์แล้วก็นายกรัฐมนตรีไทยก็ไม่ได้โกรธสิงคโปร์ด้วยนะครับที่คว้าเอาเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยไปแสดงคอนเสิร์ต ที่ประเทศสิงคโปร์เพียงประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นายเศรษฐาพูดแค่เพียงว่าสิงคโปร์เนี่ยฉลาดมากพูดแค่นั้นแหละครับเศรษฐาไม่ได้โกรธสิงคโปร์นะครับเพียงแต่ว่าอิจฉาเนื่องจากว่าไทยเนี่ยอยากจะทำแบบนั้นเหมือนกัน นี่เป็นโปรยข่าวเป็นอย่างนี้แต่หลังจากนั้นเนี่ยไทม์ก็ร่ายยาวเลยนะครับเรื่องที่นายเศรษฐาต้องการนักร้องอเมริกันมาเล่นคอนเสิร์ตในเมืองไทยก่อนที่จะพูดกันในประเด็นที่ไทม์เนี่ยได้เตรียมหัวข้อเอาไว้ล่วงหน้า ประเด็นแรก Not taking sides between Russia and Ukraine Time เนี่ยเขาอยากจะรู้ท่าทีของไทยในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ประเด็นนี้เนี่ยคุณสุทินบอกว่าเข้าใจว่าไทม์เนี่ยคงจะติดใจมาตั้งแต่ตอนที่นายเศรษฐาเนี่ยไปพบกับประธานาธิบดีปูตินระหว่างการประชุม Road and Belt หรือว่าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นที่ปักกิ่งเมื่อเดือนตุลาคมปีกลายนะครับ แล้วนายเศรษฐาเนี่ยก็เชิญประธานาธิบดีปูตินเนี่ยมาเยือนประเทศไทย นิตยสารไทม์เริ่มต้นรายงานในประเด็นนี้บอกว่าอย่างนี้ครับ นายเศรษฐาปกป้องตัวเองที่เชิญประธานาธิบดีปูตินมาเยือนประเทศไทยไทม์เนี่ยใช้คำว่าปกป้องตัวเองเลยนะครับซึ่งนั่นเนี่ย หมายความว่าการเชิญปูตินมาเยือนประเทศไทยมันเป็นความผิดนะครับ ในสายตาของฝรั่งเขา แล้วหลังจากนั้นเนี่ย นิตยสารไทม์ก็รายงานคำพูดของเศรษฐาเศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ ประเทศไทยไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในสงครามยูเครน ประเทศไทยไม่ใช่ส่วนหนึ่งของความขัดแย้งในระดับนานาชาติ ประเทศไทยไม่สนับสนุนความรุนแรงประเทศไทยยึดมั่นในกฎหมายสากลประเทศไทยอยู่ฝ่ายสันติภาพเพราะประเทศไทยเชื่อว่าประชาคมนานาชาติต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สถานการณ์ในยูเครนผลักดันให้โลกเนี่ยแบ่งขั้วกดดันให้ประเทศหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยต้องเลือกข้างซึ่งไม่ได้ช่วยให้เกิดความพยายามส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคง ประเทศไทยเชื่อในความร่วมมือพหุภาคีและความร่วมมือนานาชาติมากกว่าการแบ่งแยกโลกออกเป็นส่วนๆอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่สอง ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า Thailand's controversial royal defamation law is here to stay แปลเป็นไทยเนี่ยคุณสุทินบอกว่าไทม์เขาโปรยข่าวบอกว่าการโต้แย้งในประเด็นกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพยังคงมีต่อไป แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าในเศรษฐาเนี่ยเป็นผู้ที่คอยปกป้องกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือที่เรียกกันว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างแข็งขันนี่แหละครับ แต่ว่านิตยสารไทม์เนี่ยเขาไม่ได้รายงานนะครับว่าในเศรษฐาเนี่ยพูดว่ายังไงบ้างในประเด็นนี้ จริงๆแล้วไทมส์ก็เหมือนกับสื่อตะวันตกทั่วไปนี่แหละครับที่ชอบเหลือเกินในการใส่สีตีไข่แล้วก็พูดในแง่ลบเกี่ยวกับกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเป็นกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่มีบทลงโทษรุนแรงที่สุดในโลก ผู้ที่ละเมิดกฎหมายนี้มีโทษจำคุกถึงสิบห้าปีอันนี้ไทม์เขาเขียนอย่างนี้นะครับบางรายเนี่ยถูกศาลสั่งจำคุกห้าสิบปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยมีเยาวชนนักศึกษานักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปแล้วสองร้อยกว่าคน รวมทั้งเด็กหญิงอายุแค่สิบสี่ขวบกับคนที่เคยเป็นข้าราชการพลเรือนซึ่งมีอายุถึงแปดสิบปีก็ถูกดำเนินคดีด้วยเพียงเพราะไปคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดีย นี่เป็นรายงานจากนิตยสาร Times นะครับ ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่สาม เขาใช้ภาษาอังกฤษว่าเศรษฐา wants to resolve Myanmar civil war ประเด็นนี้เนี่ยไทม์โปรยหัวบอกว่านายเศรษฐาเนี่ยคุยโวว่าจะเป็นหัวหอกในความพยายามนำเอาสันติภาพกลับมาสู่เมียนมาหรือว่าพม่า แล้วก็ให้รายละเอียดนะครับบอกว่าเมียนมาเป็นประเทศเพื่อนบ้านอยู่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย พม่าต้องพังพินาศเพราะสงครามกลางเมือง ต้องนองเลือดตั้งแต่ทหารยึดอำนาจเมื่อวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วไทม์ก็อ้างคำพูดของนายเศรษฐา บอกว่าไทยเนี่ยมีชายแดนร่วมกับเมียนมาเป็นระยะทางรวมทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสิบหก กิโลเมตร ถือว่าไทยเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียดังนั้นสันติภาพในเมียนมาจะเป็นผลประโยชน์ให้กับประเทศสมาชิกสมาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนทั้งสิบประเทศ อาเซียนตกลงกันว่าจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำ เศรษฐาพูดอย่างนี้นะครับแล้วก็สรุปว่าผมเชื่อว่าในไม่ช้าเนี่ยเราก็จะได้ข้อยุติ นอกเหนือจากความกังวลในเรื่องมนุษยธรรม สันติภาพจะเป็นผลดีสำหรับธุรกิจด้วยอาเซียนมีประชากรทั้งหมดรวมแล้วหกร้อยห้าสิบล้านคนหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเมียนมาพูดง่ายๆก็คือเมียนมาเป็นสมาชิกไม่สร้างสรรค์ของภูมิภาคพูดกันถึงศักยภาพของภูมิภาคหากคุณมีสันติภาพเอกภาพในเมียนมา เรื่องของเมียนมาเนี่ยนะครับ คุณสุทินบอกว่า ในประเด็นนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านายเศรษฐาพูดจริงหรือเปล่า หรือว่าไทม์เนี่ยเขาไปเขียนตั้งธงเอาไว้ว่าเมียนมาเป็นสมาชิกที่ไม่สร้างสรรค์ของภูมิภาค ประโยคนี้แหละครับ ใครจะพูดก็ตามนะครับแต่มันเป็นคำพูดที่ คนที่เขามีมารยาททางการทูตเนี่ยเขาจะไม่พูดกัน เขาจะไม่พูดกับเพื่อนบ้านในทำนองนี้ อีกอย่างหนึ่งที่อ้างว่าอาเซียนตกลงที่จะให้ประเทศไทยเป็นแกนนำเนี่ยคำพูดนี้ถือว่าเป็นคำพูดที่เสียมารยาทมากๆนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยประเทศลาวครับเขาเป็นประธานหมุนเวียนอยู่ ประเทศไทยเป็นเพียงหนึ่งในสิบประเทศสมาชิกเท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้ไม่ควรจะเป็นการคุยโวออกนอกหน้าว่าไทยเป็นผู้นำการเจรจาแสวงหาสันติภาพในพม่า เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยประเทศไทยเราเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับแต่เคลื่อนไหวแบบเงียบๆในการเจรจากับทุกฝ่ายที่มีส่วนได้ส่วนเสียในวิกฤตการเมืองในเมียนมาเราทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นธรรมเนียมของไทยที่มักจะใช้การทูตแบบเงียบๆที่เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า quiet diplomacy ไม่ใช่การคุยโม้โฉงชางให้มาเข้าทางฝรั่งอย่างที่นายเศรษฐาพูดกับนิตยสารไทม์ ประเด็นที่สี่ครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า he's the boss for now ประเด็นนี้ คุณสุทินอธิบายความบอกว่าไทม์เนี่ย คงจะสงสัยในสถานะของนายเศรษฐาถึงได้โปรยหัวว่า เวลานี้เขาเป็นนาย ประเด็นนี้เนี่ยไทม์บอกว่าอย่างนี้นายเศรษฐาได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีในวันเดียวกันกับที่นายทักษิณชินวัตร เดินทางกลับประเทศไทยหลังจากที่อ้างว่าลี้ภัยอยู่ต่างประเทศซึ่งจริงๆแล้วคือหลบหนีคดีนะครับ ศาลตัดสินจำคุกลับหลังในคดีคอร์รัปชัน แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทักษิณเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็ถูกควบคุมตัว แล้วก็ไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพก่อนจะย้ายไปที่โรงพยาบาล แล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษให้เป็นกรณีพิเศษ ก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าเศรษฐาเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พอจะรับได้ ส่วนนายทักษิณเนี่ยมีการวางตัวให้เป็นคนที่คอยหยุดการคุกคามของพรรคก้าวไกลซึ่งมีวาระสุดโต่งเกินไป เศรษฐาพูดกับนิตยสารไทม์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมโทรศัพท์ไปหาทักษิณ หลังจากได้รับการพักโทษแล้วแล้วก็ยินดีที่จะได้รับคำแนะนำจากทักษิณในฐานะที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนิตยสารไทม์ได้รายงานเพิ่มเติมบอกว่า อำนาจในการบริหารประเทศเนี่ยยังมีบารมีของแพทองธารซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของทักษิณซึ่ง ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คอยเป็นเงาตามตัวเศรษฐาอยู่นะครับ ซึ่งผู้สังเกตการณ์เนี่ยบอกว่าแพทองธารเนี่ยจะขึ้นมาแทนที่เศรษฐาในไม่ช้านี้ แต่ดูเหมือนว่านายเศรษฐาเนี่ยกลับไม่สะทกสะท้านต่อเสียงวิจารณ์แล้วก็พูดอย่างมั่นอกมั่นใจเศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ ผมมั่นใจว่าสักวันหนึ่งแพทองธารต้องสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีในอีกสี่ปีข้างหน้า แต่ว่าห้วงเวลาสี่ปีจากนี้ไปเนี่ย ผมเป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือประเด็นที่สี่นะครับ ประเด็นต่อมาครับเป็นประเด็นที่ห้าภาษาอังกฤษใช้คำว่า die hard red ประเด็นนี้ คุณสุทินบอกว่านายเศรษฐาเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของทีมหงแดงลิเวอร์พูลนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแต่ไทม์ยกขึ้นมาพูดคุยกับเศรษฐาเพราะว่าคติของสื่อที่บอกว่า Animal Sport and Sex เป็นความสนใจร่วมกันในการรายงานข่าวต่อชาวโลก นิตยสารไทม์รายงานบอกว่าเศรษฐาเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูล ถึงแม้ว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลเพียงไม่กี่คนที่ไม่รู้สึกกังวลต่อการจากไปของผู้จัดการชาวเยอรมันเจอร์เกนคล็อปซึ่งประกาศยุติ การทำงานกับสโมสรนี้เพียงเก้าปีหลังจากสิ้นฤดูกาลนี้ก็จะไม่มีเขาแล้ว ไทม์ได้อ้างคำพูดของนายเศรษฐาเศรษฐาบอกว่าผมคิดว่าเขาจากไปด้วยเหตุผลที่ดีครับ เพราะว่าเขาพอแล้วยังไงนะครับถ้าหากเขาอยู่ต่อไปเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะมีผลงานเหมาะสมเหมือนเก่าหรือเปล่า ผมกังวลเรื่องการเปลี่ยนผ่านระหว่างศูนย์หน้า มากกว่าเมื่อนักบอลหนุ่มเหล่านี้เข้ามาร่วมทีม นี่แหละครับ การแสดงความรู้สึกกังวลถึงการเปลี่ยนผ่านกองหน้าในทีมหงแดงเนี่ยแสดงว่าในเศรษฐาเนี่ยรู้เรื่องทีมฟุตบอลอังกฤษดีมากกว่ากิจการต่างๆตลอดไปถึงเรื่องปากท้องของคนไทยด้วยนะครับ คุณสุทินบอกว่าอย่างนี้ครับ ก่อนที่จะจบบทความชิ้นนี้เนี่ย ในฐานะที่ผมทำงานข่าวกับสำนักข่าวต่างประเทศมานานหลายสิบปี ผมอยากจะให้สติกับนักการเมืองหิวแสงทั้งหลายนะครับว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ เขามักจะเสนอแต่ในแง่ลบของประเทศไทยเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าเป็นนโยบายของตะวันตกที่อาจจะนำเอาข้อเขียนในแง่ลบเนี่ยไปใช้เป็นเงื่อนไขเพื่อกดดันแล้วก็ต่อรองในสิ่งที่ประเทศตะวันตกต้องการ ย้ำแล้วก็เตือนสติเอาไว้นะครับ